สวัสดีครับ หลังจากที่เราเรียนหลักการนะครับของการใช้ เลขยกกำลังฐาน 10นะครับช่วยในการทำให้ปริมาณทางวิทยาศาสตร์หรือฟิสิกส์ที่มีค่ามากหรือมีค่าน้อยมากๆนะครับ ง่ายในการบันทึกหรือการอ่านแล้วนะครับ เราก็มาลองทำ แบบทดสอบนะครับกันดูนะครับ เมื่อกี้นี้ครูทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ทำไมเราถึง เลื่อนจุดทศนิยมในตัวอย่างนะครับที่ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับ เป็นมวลของอิเล็กตรอนนี้นะครับ ทำไมเราถึงไม่นับ ทศนิยมไปถึงครูนับมาถึงเลข9ตัวนี้นะครับมันได้ตำแหน่งทศนิยมที่ ตำแหน่งที่31เนี่ยนับมาจากนี่นะครับเนี่ยตุ๊ดนับมาถึงเลข9นี้ได้ตำแหน่งทศนิยมที่31ทำไมถึงไม่นับไปตัวสุดท้าย เป็น32แล้วตรงนี้ก็จะได้92คูณ10ยกกำลังลบ32กิโลกรัมทำไมถึงไม่นับไปถึงนี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นหลักการ ในการบันทึก ในเรื่องของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ การเขียนตัวเลขนะครับในรูปมาตรฐานของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ เราจะ ให้ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านะครับชื่อว่า a เนี่ยนะครับ แล้วก็10ยกกำลังเลขชี้กำลังจะให้ชื่อว่า n นะครับA ตัวนี้นะครับ จะมีค่า ได้คือมากกว่าหรือเท่ากับ1แต่น้อยกว่า10คือมันเป็น1ได้นะครับมากกว่า หรือเท่ากับนะครับมากกว่าหรือเท่ากับนี่มีขีดเล็กๆตรงนี้ครับเนี่ยถ้ามากกว่าจะแค่นี้หรือเท่ากับคือจะเพิ่ม เส้นนี้เข้าไปมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ เพราะฉะนั้นเป็น1ได้นะครับ a เป็น1ได้ แล้วก็มากกว่า1ก็คือ2 3 4 5 6 6.5 6.7 อะไรได้หมดนะครับไปจนถึงน้อยกว่า10แสดงว่าเป็น10ได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะว่าไม่มีคำว่าเท่ากับ10นะครับ เพราะฉะนั้นสูงสุดก็คือ 9.9999 แต่เป็น 10 ไม่ได้ ครับเมื่อเราย้อนกลับไปดูที่ตัวอย่างเราจะพบว่า ถ้าเราบันทึก 9.1 เนี่ยก็คือ ตัวนี้คือตัว a ใช่ไหมครับนี่ a คูณ 10 ยกกำลัง n n คือลบ31 a คือ 9.1 มันจะยังไม่เกิน 10 นี่ครับแต่ถ้าเราบันทึก a เป็น 92 มันจะเกิน 10เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นการบันทึกสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ผิดที่ถูกต้องเป็น 9.1 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ a ตัวนี้นะครับเป็นได้สูงสุดคือ 9.9999 ไปเท่าไหร่ก็ช่างแต่ห้ามเป็น 10 นะครับเพราะมันต้องน้อยกว่า 10 เป็น 1 ได้ไหมได้นะครับแล้วก็มากกว่า 1 ไปได้จนถึง 9.99999 นั่นแหละ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำดูนะครับเรามี โจทย์ให้ลองฝึกทำอยู่4ข้อนะครับนักเรียนฝึกทำก่อนนะครับ หรือหยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ลองทำให้เสร็จนะครับแล้วเราค่อยมาดูเฉลยกันนะครับมาดูเฉลยข้อที่1นะครับ อันนี้เป็นจำนวนที่มีค่ามากเราต้องใช้10ยกกำลังจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับ ก็จะเป็น ตัว A เนี่ยก็คือเป็นได้คือ 8.64 ถูกไหมครับ เพราะว่า ตัว A เราจะต้องน้อยกว่า10นะครับก็คือเป็นไปได้ 8.64 แสดงว่าเราใช้0กี่ตัวครับ1 2 3 4ก็คือ10ยกกำลัง4นะ เพราะมันเกิดจาก8คูณ 8.64 คูณกับ10ยกกำลัง4ก็คือ0 1 2 3 4 4ตัวเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับ หรือนักเรียนอาจจะมีเทคนิคนะครับในการ ทำโจทย์ในลักษณะนี้อีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูจะพาทำนะครับ อันนี้เราเฉลยไปแล้วอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเราอาจจะมองว่า ด้านหลังตรงนี้นะครับมีทศนิยมอยู่เพราะมันคือ 80,000 ใช่ไหมครับทศนิยมมันอยู่ตรงนี้ เราจะเลื่อนทศนิยมมาอยู่หลังเลข8นะครับเราเลื่อนมาอยู่นี่เราเลื่อนมา1 2 3 4 4 ทีก็เลยเป็น10ยกกำลัง4เห็นไหมฮะ เราเลยได้ข้อสรุปว่า ถ้าเราเลื่อนจุดทศนิยมนะครับ ไปทางด้าน ซ้ายมือนะครับมันจะทำให้10ยกกำลังเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้น คือเราเลื่อนไป4ครั้งมันก็เพิ่มขึ้น4นะครับ ลองดูข้อถัดไปนะครับ เราต้องเลื่อนจุดทศนิยมไปอยู่หลังเลข9ใช่ไหมครับก็จะได้ 9.8165 แสดงว่าเราเลื่อนจุดทศนิยมไปกี่ครั้งครับ1 2 2 ครั้งก็คูณ10ยกกำลัง2เห็นไหมฮะ ได้แล้วเนี่ยเพราะว่า a เราไม่เกิน10นะครับก็ถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับข้อถัดไป ตัวนี้เป็นการเลื่อนทศนิยม ในเลขที่มีค่าน้อยมากๆเราต้องใช้10ยกกำลัง จำนวนเต็มลบใช่ไหมครับ ตัวเลขที่เราต้องการคือ 3.98 นี่คือ a นะครับ เพราะว่า a จะต้องมากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 10 นะฮะ3ก็มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 10 นะครับ แล้วก็คูณ 10 ยกกำลัง n มาดูว่า n เราจะเป็นเท่าไหร่นะครับ n เป็นจำนวนเต็มเป็นเต็มลบเต็มบวกก็ได้ เราก็มาดูว่าเราจะนับถ้าเป็นวิธี ของการนับจำนวน ทศนิยมนะครับ เราก็นับไปหาเลข 3 1 2 3 4 5 6 7 8ทศนิยม 8 ตำแหน่งก็เป็น 10 ยกกำลังลบ 8 เห็นไหมฮะ หรือเราจะใช้เทคนิคอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ โดยมองว่า เราเลื่อนจุดทศนิยมจากตำแหน่งนี้ครับ ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 มันถึงมาอยู่หลังเลข 3 เห็นไหมฮะเนี่ยมาอยู่หลังเลข 3 ก็คือเลื่อนไป 8 ครั้งนะครับ แสดงว่าการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางด้านขวามือ จะทำให้ 10 ยกกำลังลดลง นะฮะ เราได้ข้อสรุปมา เพิ่มเติมนะครับ เป็นหลักการง่ายๆอีกว่า การเลื่อนทศนิยมไปทางด้านซ้ายมือ 10 ยกกำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับ การเลื่อนทศนิยมไปทางด้านขวามือ 10 ยกกำลังจะลดลงนะครับ ต่อไปนะครับข้อสุดท้าย ข้อนี้เราต้องการ a ที่มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 10 ก็จะต้องเป็น 3.6105 ถูกไหมครับ3 ก็คือมากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 10 แสดงว่าเราต้องเลื่อนทศนิยมมาอยู่หลังเลข 3 เราเลื่อนไปกี่ทีครับ 1 2 3 เลื่อนไป 3 ที ข้อสรุปของเราคือ จุดทศนิยมหากเราเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือนะครับ 10 ยกกำลังจะเพิ่มขึ้น และถ้าเราเลื่อนไปทางด้านขวามือนะครับ 10 ยกกำลังจะลดลง เรามาทำต่อนะครับ เดิมมันคูณ 10 ยกกำลัง 8 ใช่ไหมครับเนี่ยเดิมแต่เราเลื่อนไป จากจุดอยู่หลังเลข 0 ตัวนี้นะครับ 1 2 3 มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ 3 ก็คือเป็น 8 บวก 3 ครับ 8 9 10 11 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยได้คำตอบคือ 3.6061 3.6105 คูณ 10 ยกกำลัง 11 นั่นเองนะครับ เห็นฮะก็จะเป็น a คูณ 10 ยกกำลัง n นี่ก็คือในเรื่องของ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ที่ใช้ เลข 10 ยกกำลัง n นะครับในการช่วยทำให้เลข หรือปริมาณนะครับที่มีค่ามากๆหรือน้อยมากๆนะครับ สามารถง่ายในการอ่านและบันทึกนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ